Phing Pemika ไหวไหม
ไม่ไหวแล้ว
รู้สึกไงมั่ง
แม่หาที่ขี้หนู
ขี้จะแตกเหรอ
โอ๊ย
รอแป๊บรอแป๊บ
มันจะไหลแล้ วมันไม่ไหวแล้ว
ไปขี้ไหนดีอะตรงเนี้ย ตรงเนี้ยไม่มีที่อะ
ขี้จะแตกอ่ะ
ไปขี้ในสวนก่อนไหม
ไม่เอา
ห้องสมุดอะ
อ๋อ มันห้องไม่รู้
เข้าได้ป่ะห้องสมุดอะ
ในสวนมีห้องน้ำ
งั้นโทรบอกน้องปิงก่อนไป ว่ามันจะเสร็จยังถ้ายังไม่เสร็จขอไปขี้ก่อน ขนแขน stand up
เสร็จยัง ถ้ายังไม่เสร็จเขาไปขี้ก่อนนะ มันตาซ้าย <laughs> มันยังไม่เสร็จอ่ะ ไปเร็วๆไม่ไหวแล้ว